สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านเลยจะที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะจ้า มาพบกับแนวทางนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายเป็นแนวทางของวันพุธ วันที่สิบแปดจ้ะธันวาคมเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า สำหรับผลนิเคอิของมื้อวานจ้ะวันที่สิบเจ็ดวันอังคาร สำหรับมื้อวานแนวทางของผ่านฝ่ายเนาะ รอบเช้ากับรอบบ่ายสามศูนย์เนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าจะสี่สามวิ่งรูดจะพ้นคือศูนย์ศูนย์หกมาเบิ่นมาเบิ่นหนาแล้วจ้ะศูนย์ศูนย์หกรอบเช้าล่างหาเจ็ดผ่านไปแต่ของเขามีสามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดเข้ามาหาเจ็ดเสียดไป สำหรับรอบบ่ายจะสามสองวิ่งรูดพ้นจ้า สี่หกแปด ล่าง แปดหนึ่งแปดบนแปดล่างกันเลยทีเดียวแปดหกแปดหนึ่งเนาะฮะสำหรับแนวทางนิเคอิวันที่สิบเจ็ดผ่านไปเนาะจ้ะนิเคอิช่วงนี้บ่ค่อยมาตามสูตรมาอะไรแบบกระปิดกระปล่อยเนาะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวผ่านเดี๋ยวมาเดี๋ยวผ่านเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้วันที่สิบแปดตามรุ่นกันต่อจะช่วงปังกับปังคือจังหวะเลยนะเนาะแนวทางเนาะจ้ะช่วงผ่านกับผ่านกันไป รับชมไว้เป็นแนวทางจะถามมักถ้าชอบจังไดก็คอยตามจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะถ้ายังบ่มีโชว์อันนี้ก็ฝากตามต่อด้วยละกันเนาะสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงหายมีหลากหลายแนวทางจะบ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์รอบปกติจ้ะแนวทางฮานอยเจอกันทุกวันจะลาวพัฒนารัฐบาลไทยกับมีไฮเส้นเดียวกันจ้า ตามนี้เลยเนาะสำหรับนิเคอิรอบเช้าจ้ามื้อนี้ให้ไปที่เด่น เจ็ด หกวิ่งรูดจะใส่วิ่งใส่รูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะสำหรับรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือหกชน สำหรับตัวประกบคู่เด่นหกวิ่งรูดหกมื้อนี้ค่อนข้างไปตัวเดิมเด้อ แถมติดเบิร์ดอีกหกหก อ่ะใส่วิ่งใส่รูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจับคู่เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมีตามนี้จ้ะ คู่เด่นเจ็ดหก สำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกจับคู่ สำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกเสาบายนี่ ตัวประกบคู่นี่ไปตัวเดิมเลยเนาะ หกหนึ่ง สำหรับรอบบ่ายจ้ารอบเช้ากับรอบบ่าย หกชนจ้ะถ้ามักเบิ้ลหกหกก็จับไว้ด้วยละกันเนาะอย่าลืมกูเด่นเนาะจะถ้ามักกูเด่นกับพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะ กูเด่นเช้าบ่ายนี่คือเคยอธิบายไปแล้วเนาะถ้ามักถ้าชอบเราจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะหก เจ็ด หกหนึ่ง สำหรับตัวประกบคู่เด่นหกวิ่งรูดหกนี่รู้สึกว่ามี หกหกอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าบ่ได้จับให้ เลขกระจาย สำหรับเด่นเจ็ดอ่าเด่นหาวิรุธหารอบบ่ายจับคู่ เมื่อวานออกหาเจ็ดเนาะถ้าจำบ่ผิดเนาะจ้ะสำหรับหาเจ็ดเจ็ดหาก็เป็นคู่เด่นสบายบ่ได้จับให้เลยเนาะ เลขกระจายค่ะ ถ้าเลขกระจายก็จับทางยากสำหรับตัวประกบคู่ถ้าเลขชนก็จับทางยากอีกส่วนกันหลายกันไปทางเลขเบิ้ลก็หาตัวจับคู่บ่มีแนวทางโอ้โห สำหรับตัวเน้นจ้าสำหรับตัวประกบคู่สบายก็คือตามนี้เลยจ้าบางเถื่อบางครั้งก็อาจสิบ่ได้อธิบายให้เลยตรงนี้งดใส่เสียงนิดหนึ่ง สำหรับตัวเน้นรอบบ่ายห้าเน้นไปที่ห้าศูนย์ ห้าแปด หกสี่กับหกหนึ่ง สำหรับรอบ เช้าจะหาเน้นไปที่ห้าหกหกห้า กับ หกหนึ่งละกันจ้ะสำหรับเด่นเจ็ดขอเน้นไปที่เจ็ดสี่กับ เจ็ดหก สำหรับแนวทางนิเคอิของวันที่สิบแปดแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไป เปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบปล่อยตามมันจะรับชมไว้เป็นแนวทางจะเอนจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นจะถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ จังคอยตามมันจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยหลายๆนะจะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปแต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า